ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่ง Gaming กันอีกครั้งครับผม เราก็อยู่กันในเกม ACS เนาะ Anime Champion Simulator อ่าวันนี้ก็มีการอัปเดตเวอร์ชันเก้า มาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็น เก้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาอัปเดตเรื่องอะไรบ้างเนาะ คือหลังจากตอนนั้นอ่ะก็ เปิดไข่ไว้ครับผมไม่ค่อยได้เล่น เพราะว่ามันไม่ได้มีอัปเดตอะไร ไม่ได้มีด่านใหม่ ไม่ได้มีอะไรนะครับผม มีแต่การคำว่ารอ Galaxy สอง อย่างเดียวเนาะ แต่ที่แน่วันนี้ผมเปิดไข่ไปสองชั่วโมงนะผมบอกเลย เพราะว่าผมมี cosmic เยอะมาก ผมมีไอ cosmic หนึ่งเนี่ย สองร้อยกว่าอันนะครับผม ผมใช้เวลาเปิดไปสองชั่วโมงนะจนเหลือสิบห้าอันเนี่ย คือที่ไม่ได้เปิดเพราะว่ามันช้าครับผมเลยรออัปเดตว่าเขาจะมีการอัปเดตเรื่องการเปิด cosmic แบบทีละหลายๆอัน หรือว่าการกด skip อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ ก็ไม่มี ก็เปิดไปครับผมเนี่ยดูผมเป็นกองทัพพิภพวานอนเลยเดี๋ยวผมให้ดู นี่ <laughs> เป็นกองทัพพิภพวานอนในตอนนี้ ลิงเต็มไปหมดเลยครับผมเนี่ย <laughs> ไปตัวทีมทีมก็ตอนนี้เป็นสามดาวหมดแล้วนะผมเป็น cosmic สามดาวหมดเลยค้างแค่ตัว ตัวเศษหนึ่งตัวเนาะก็คือตัวอ่า มาคิมะอ่าตัวนี้ ที่มันซ้ำกับตัวนี้นะผมเลยยังไม่ทำเผื่อว่าเดี๋ยวเรามีด่านเรามีตัวใหม่มาเราก็จะเอามาแทนเนาะส่วนหอคอยผมติดอยู่ที่ด่าน ด่านสองร้อยยังไม่ผ่านนะครับผมอ่าพอด่านสองร้อยยังไม่ผ่านก็เลยยังใส่ได้แค่เจ็ดตัวเนาะ คิดว่าถ้าเดี๋ยวเรา ถ้าเดี๋ยวผมทำให้มันเลเวลร้อยห้าสิบหมดเนี่ยยังไงก็น่าจะผ่านด่านสองร้อยแล้วเพราะมันค้างเลื่อนมาค้างอีกนิดเดียวนะ อ่า ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บเลเวลเลยเพราะว่าเหมือนเขาเพิ่งปรับเป็นร้อยห้าสิบหรือเปล่าแต่ว่าเป็นตัวเนี่ยร้อยสี่สิบแล้วเรามาดูอัปเดตกันดีกว่าอ่ามา อัปเดตครับผม Galaxy สอง เก้าจุดศูนย์จุดหนึ่งเนาะ เอ่อก็คือมีการอัปเดตเกี่ยวกับ Galaxy สอง เราจะทำการขึ้นยานไปที่ Galaxy สองกันนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะเพิ่งเข้ามาเปิดไข่เฉยๆครับผม เพิ่งเข้ามาเปิด Cosmic เฉยๆเนาะ ปึ๊บก็คือไอ้เพชรสีดำที่เราเคยได้ใช่ไหมนี่เพชรสีดำที่เราเคยได้จากการลง ตีบอสวันละสองครั้งเนี่ยอ่าตอนนี้เราก็สามารถใช้ได้ที่ Galaxy สองนะครับผม น่าจะมีร้านค้าใหม่ใน Galaxy สองนั่นเอง เอ่อนี่เนาะอยู่ใน Galaxy สองปึ๊บ เราจะใช้เพชรสีดำเนี่ยซื้อของเป็น เอ่อร้านค้าประจำวัน ซึ่งน่าจะซื้อได้วันละ สามอันเนาะแล้วก็จะ reset แล้วก็ซื้อได้สามอันแล้วก็ reset อะไรแบบนี้นะครับผม New World ใหม่ก็จะเป็น Marine Fortress ครับผม Marine Fort นั่นเองก็ป้อมปราการ Marine เอ่อ One Piece อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ่อ เจ็ด New Champion แล้วก็หาความลับของโลกใหม่โลกแรกใน Galaxy สองนะครับผม อีเวนต์จะมาน่าจะมาวันพรุ่งนี้ เอ่อ อีเวนต์ collab นะ ที่มันเหมือนมัน collab กับเกมอะไรสักอย่างอีกเกมหนึ่งเนาะ อีเวนต์ ระบบ Season Pass ที่เพิ่มเข้ามาครับผม ก็เดี๋ยวเราดูอ่าตัวนี้ ซึ่ง Season Pass เนาะ ตัวฟรีเราก็ได้ตัวนี้กัน ปึ๊บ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 ส่วนตัวนี้ใช้ ใช้เพชรนะผมใช้เพชรนี่ผมสามารถผมมีผมมีเพชรอยู่นะ เพราะว่าผมลงหอคอย อ่า นี่ไง เรากดซื้อเลยก็ได้ อ่า ตัวนี้ใช้เพชร แต่เท่าที่ผมดูอ่ะ ตัวเนี้ยใช้ Robux ครับผม สี่ร้อยสิบหก เนี่ย แต่ผมดูรางวัลมันไม่มีอะไรอ่ะ ดูดิ อ่ะ มี cosmic มี cosmic ตัวนี้หนึ่งตัว อ่ะ cosmic ตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ นี่อะไรวะ เออ นี่อะไรไม่รู้ Galaxy Seed Page นะครับผมไม่มี เนี่ย สอง ได้ cosmic สองอันนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูสิ ได้ cosmic สองอัน แล้วก็จะได้ดาบ น่าจะเป็น ไอเทมสวมใส่ที่เป็น cosmic ระดับ cosmic เนาะ อ่า ก็คือสรุปจะมีดาบ แล้วก็มี cosmic สองอัน อ่า ส่วนตัวเพชรเนี่ย เราก็จะได้ เอ่อ cosmic หนึ่งอัน ตัวนี้อะไรไม่รู้ cosmic สองอัน แล้วก็ได้ skin cosmic ของหนวดขาวนั่นเองครับผมเนี่ย ใช่ไหมหนวดขาวใช่ไหม ก็เป็นหนวดขาวตอนหนุ่ม อ่า มีผม เพราะฉะนั้นเราซื้อตัวนี้ก็ได้ปึ๊ก อ่ะ เราซื้อไปแล้วก็ เราซื้อปุ๊บเราจะได้ห้าเลเวลหรือเปล่า นี่ไง อ่ะ เรากด ปึ้ง ส่วนตัวนี้ผมว่ามันต้องเติมอ่ะ แต่ผมว่ามันยังไม่ค่อยไม่เห็นมีอะไร ที่ดีๆก็คือแค่ดาบตัวนี้นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะจะซื้อหรือเปล่า ก็คือได้ไอเทม cosmic หนึ่งอันแค่นั้นแหละ ส่วนพวกนี้เดี๋ยวเราก็ได้ฟรีอยู่ละ ส่วนเลเวลเนี่ย อี เอ็กซ์ พี ของ Season Pass เนี่ยจะได้จากการทำ Daily Task นะครับผมนี่ Daily Task นี่ไง ก็จะได้ Season Pass อี เอ็กซ์ พี Season Pass อี เอ็กซ์ พี ก็ต้องไปทำเนี่ยตัวนี้ เคลียร์สี่ทำงานสี่งานเนาะ แล้วก็ตัวนี้ทำงานหนึ่งงานก็จะได้ ง่ายๆครับผมไม่มีอะไรยาก ขอแค่ขยัน อ่ะ กดได้ละปึ้ง นี่ผมทำไปสองอันแล้วใช่ไหม นี่ไง Daily Task นี่ผมทำไปสองอันละ อืม งานกระจอกครับผมไม่มีอะไรยาก ไป เอากดนี้ปึ๊บปึ๊บโอ้โหได้นี่ห้าสิบ นี่เลเวลหกนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเราทำ daily task เราก็จะได้เลเวลเนาะ หนึ่งร้อยหนึ่งเลเวลใช้หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี ครับผมอ่า เอาปิดยังไงปะ หรือใครมีตังค์จะสามารถซื้อเลเวลได้นะครับผมนี่ ใช้ Robux ซื้อห้าเลเวลโอ้โหแพงสัส <laughs> ไม่เอา แล้วก็มีอัปเดตตัวนี้เข้ามานะครับผมเพิ่มระดับเนาะจากที่เรามันเคยตันๆกันไปแล้ว speed กับ dash ครับผมเอาอะไรดีล่ะ เพิ่ม dash หนึ่งเพิ่ม speed ผมเอา speed ดีกว่าวะ เพราะ dash มันต้องกด โอเคปึ๊ก เอ่อตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทับสองร้อยว่ะ คือ เนี่ยครับผมก็คือถ้าผมผ่านด่านสองร้อยผมก็ใส่เพิ่มได้อีกหนึ่งตัวเนาะ แชมเปี้ยน อ่ะ กลับไปดูที่อัปเดตกันก่อนไป ยังไปไม่ถึงไหนเลยนี่ เอ่อนี่เนาะเรื่องของ Season Pass เราดูกันไปแล้วเมื่อกี้ต่อไปก็เป็น balance ครับผมการปรับ balance เนี่ย Ability now charge เอ่อ charge over time not per hit นะครับผมก็ การใช้ skill เหรอ เอ่อน่าจะเป็นเรื่องของ เปลี่ยน skill เป็นระบบ cooldown นะครับผมนะ เพราะแต่ก่อนอะ skill มันจะใช้ได้ต่อเมื่อแบบว่าเราตีไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็แถบ skill มันจะชาร์จไปเรื่อยๆอ่า แต่ว่าอันนี้มันเป็น over time ก็คือแถบ skill อะ น่าจะเป็นระบบ cooldown เหมือนเกมอื่นทั่วไปอย่างเช่น เอ่อ skill ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยตัวนารูโตะอ่า skill พื้นฐานเขาอาจจะ cooldown สิบวิอะไรอย่างงี้ครับผมเพราะสิบวิก็ใช้ได้ทีหนึ่งสิบวิก็ใช้ได้ทีหนึ่ง ซึ่งมันจะเกี่ยวเนื่องกับอะไรเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ ถ้าเกิดว่ามี item หรือมี buff ที่เขาลด cooldown การใช้ skill เนี่ยมันก็จะลด cooldown ไปเลยอะไรประมาณนี้ครับผมนะ น่าจะเป็นเรื่องอย่างนั้นมากกว่าก็ เปลี่ยนเป็นระบบ cooldown นั่นเองนะถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆปึ๊บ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  เอ่อ Champion Display เอ วี จี Deployment Average ดี พี เอส ครับผม Average ดี พี เอส นะก็คือ ดูสิ on inspect เนี่ย ก็คือมีรายละเอียดเกี่ยวกับ damage เยอะกว่าเดิมนะครับผมไม่ใช่ว่าแต่ก่อนเนี่ยไอตัวนี้ damage โคตรเยอะเลยที่จริงอะมันก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่ามันมีมี buff ของ Giant นะครับผม พอมาดู ดี พี เอส จริงๆก็อาจจะน้อยกว่าตัวเล็กที่ตีเร็วกว่าอะไรอย่างนี้ ก็สามารถดูรายละเอียดได้เยอะขึ้น พวก quirk พวก skin พวก talent แล้วก็มีการเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่อะไรพวกนี้นะครับผม ปรับระบบมันคือ balance นะครับผมปรับระบบเรื่อง balance ต่างๆเนาะ เรื่อง เอช พี เรื่องอะไรต่างๆ เอ่อ Godly Mystic can no longer be เอ้า Godly จะไม่ได้แล้วเหรอ Godly Mystic Godly Mystic คือ ผมไม่เข้าใจว่า Godly Mystic นี่เป็นเอ่อ น่าจะหมายถึงตัวอันนี้หรือเปล่า เนี่ย เนี่ย ผมมีหนึ่งอันนะผมมีหนึ่งอันผมจำไม่ได้ละ นี่เปล่า Mystical of the God ใช่ไหมวะ หรือเปล่า ใช่ไหมหรือว่ามันหมายถึงว่า ตัว Godly นี่อาจจะไปออก ที่เฉพาะแค่ระดับ cosmic อะไรอย่างนี้ครับผมนะ เนี่ย ระดับ mythic ก็คือจะไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้ครับผมน่าจะหมายถึง skill ไอ item เมื่อกี้หรือเปล่า Double chance to up getting ready for เพิ่มโอกาส ได้ ระดับแรเป็นสองเท่านะครับผม อ้าว แล้วคุณไม่ได้ทำ godly ไว้ด้วย ออกเฉย เอ่อมีไข่ไข่ diamond ใหม่นะครับผมก็ น่าจะเป็นตัวนี้อ่ะนี่ไง ไข่ diamond ใหม่เนาะ แต่เหมือนมันจะเป็นตัวแบบว่าตัวก๊อป damage นะมันไม่ใช่ตัวธรรมดาหรือเปล่าครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูกัน นี่คืออัปเกรดเมื่อกี้นะมีอัปเกรดเรื่องของ sprint อัปเกรด dash แล้วก็ อัปเกรด double jump ครับผม double jump นี่ ไม่มีเหรียญนะเราไม่มีเหรียญ น่าจะต้องไปทำ quest ทำอะไรก่อนครับผมนะ เอ่อนอกนั้นไม่มีอะไรแล้วครับผมนะ ไปงั้นเราไปดู เนื้อหาหลัก story หลักเรากันดีกว่าก็คือการ ไปที่ Galaxy สองครับผมไป ก็นี่เนาะเปิดแล้ว Galaxy สอง rate หนึ่งร้อยทีก็คือเราจะมาซ่อมยานใช่ไหม เราจะมาซ่อมยาน เนี่ย damage ผม หนึ่งจุดหก ทีนี่คือ กดยานะครับผมแล้วก็แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะเพราะตอนนั้นมันตันหนึ่งร้อยสี่สิบ เดี๋ยวเราต้องทำเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบพอทำหนึ่งร้อยห้าสิบปุ๊บก็ ไปผ่านชั้นสองร้อยอ่า ไปตอนนี้เราซ่อมนี้ก่อนหนึ่งร้อยที่ ป๊าบ ไปลุยครับผมเป็นไงเอ่ย ทำไง นะ มาที่นี่ใช่ อ๋อ น่าจะเป็นทำ quest ก่อนครับผม ทำ quest ที่เมือง เมืองนี้ก่อนเนาะ ไล่ฆ่า monster ก่อน อย่าลืมกดยานะผมยาเยอะแยะเนาะ นี่ดูดิ ถ้าใครใส่โค้ดอ่ะ ตอนนี้มีโค้ดใหม่มาสองโค้ดนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้ง ใส่มาให้นะก็จะเป็นโค้ดของ Galaxy to Hive กับอ่า DirtyGalaxy สองโค้ดอ่า แต่ว่าตอนนี้คุณ จะซื้อของจะอะไรอ่ะคุณระวังให้ดีนะครับผม เพราะว่ามันยังเป็น เก้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง อยู่เนาะ คือมันเป็น มันเป็นอัปเดตใหญ่ แล้ว พอมันเป็นอัปเดตใหญ่เนี่ย ยังไงมันก็ต้องบั๊กครับผม เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวมันจะต้องไปต่อเรื่อยๆครับผม เป็น เก้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง เก้าจุดศูนย์จุดสอง เก้าจุดศูนย์จุดสาม อะไรพวกนี้นะ คุณรอให้มันนิ่งๆก่อน ค่อยซื้อ ผมบอกเลย ไม่งั้นระวังเดี๋ยวจะพลาดเนาะ มันมีสองอย่าง อาจจะพลาดโชคดีหรืออาจพลาดโชคร้าย อยู่ที่ความเสี่ยงที่คุณจะรับกันเอง แต่เนี่ยมันมันอัพแค่ทีเดียวเนี้ยไม่น่าไว้ใจนะครับผม มันจุดศูนย์จุดหนึ่งนี่ไม่น่าไว้ใจเนาะ ยังไงมันก็ต้องมีบั๊กอยู่ครับ เพราะว่าเขาทำกันอ่ะ เขาไม่ได้ตรวจ ตรวจได้ไม่เท่าคนเล่นเนาะ มาถึงเวลาคนเล่น อ๋อ ก็ จะให้ค่าบอสครับผมนะ หลังจากเราซ่อมยานเนี่ย เขาก็จะให้เราวาร์ปในที่เมือง แล้วก็ไล่ฆ่าบอสแต่ละด่าน นี่ เราก็ไปไล่ฆ่าบอสแต่ละด่าน เดี๋ยวพอเราถ้าเราฆ่าครบก็น่าจะไปได้ ประมาณนั้นครับผม ไป ดิสเซอร์ก่อน นี่ก็เป็นบอสแต่แรก โอ๊ยโอ๊ย กดผิด เอ่อ ไม่มีแหละ ค่าเสร็จก็กดกลับเข้าไปครับผมเลย ปึ้ง ก็มา อ่ะ ก็นี่ไง อ่า นี่ไง เปิดประตูฆ่าแต่ละด่านครับผม เนาะ ด่านสอง ไหนอะ มันมีไหนวะ อ๋อ นี่ไง ตัวอย่าง นี่ ตายเหี่ยวครับผม กระจอก อย่าลืมกดยานะครับผม ไม่งั้นมันจะช้า เออ เลือดมันก็เยอะอยู่นะ คุณจะผ่านไหมเนี่ย ด่านสุดท้ายเนี่ย จริงๆได้ให้ดีอ่ะ เราต้องไป เอ่อ เปิดไข่ฟาร์มเวลให้ร้อยห้าสิบก่อนเนาะ งั้นน่าจะง่าย Hero Academy ครับผม ไป ไม่รู้เลยว่า เออเดี๋ยวเราลองดูสิร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ สามจุดสี่ บี นี่คือแบบไม่มี item ไม่มี เอ่อ quest ไม่มีอะไรเนาะ ดีเลยอะพอมีร้อยห้าสิบผมน่าจะผ่านด่านสองร้อยได้ละ นินจาวิลเลจครับผมนารูโตะ เอออะไรอ๋อ นี่งูเหรอ เล็กหลอด ฮึบ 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 ตอนนี้ที่อยากได้คือระบบเปิด cosmic แบบทีละหลายๆตัวนะ หรือว่าระบบย่อย cosmic ทีละหลายๆตัวครับผม โอ้ยนี่อะไรเนี่ยลูกออสเหรอ งูหรือลูกออส เนี่ยเพราะ cosmic ผมเยอะมากเลยตอนนี้ไม่รู้ทำไงเนี่ย เนี่ย มึงจะทำกี่ดาวบอกมา ผมย่อย เอ่อโจโจ้ แบตเตอรี่ล็อกครับผม ตัวอะไร ผมไม่ได้อ่านโจโจ้นะ ไม่ชอบ ไม่ได้ไม่ชอบไม่ อืมประมาณว่าไม่ถูกจริตกับลายเส้นของเขาลายลายเส้นอะลายเส้นอะเออ ที่มันเป็นหน้าแบบนั้นอะเออ ชอบแบบแนวการ์ตูนการ์ตูนมากกว่าเลย ก็เลยไม่ค่อยรู้จักตัวโจโจ้เท่าไหร่ ชุด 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 ปึ๊บ มา ต่อไปก็ Demon Slayer ครับผม ไหนอะ ชุบ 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 นี่คราวนี้เราก็จะได้มีอะไรทำกันสักทีน่าจะมี quest มีอะไรเยอะอยู่เนาะ สำหรับ Galaxy สอง เพราะตอนนั้นมันตันนะผมนอกจากลง raid มันก็ไม่มีอะไรทำแล้วเนาะตอนนั้นนะหลังจากเราได้ตัวครบมาแล้วอะไรพวกนี้ คือรออัปเดตอย่างเดียวไงก็ไม่มีอะไรอะ ชุบ ไหนอะอันนี้ไงปึ๊บ ด่านต่อไปครับผม Curse City เอ่อจุ๊บ จุ๊บ ถ้าสังเกตดีๆตัวผมเนี่ยไม่ไม่ได้ลง raid ไม่ได้ทำอะไรเหมือนคนคนเหมือนไม่ได้ฟาร์มเหมือนคนอื่นนะครับผม แต่ ได้เปรียบที่ผมเปิดไข่ตลอดเวลาเนาะอ่า ผมเช่าเครื่องเปิดไข่ตลอดเวลาก็ทำให้ผมมี cosmic เยอะมีตัวเยอะอะไรพวกนี้ ผมก็เลยจะมีตัวเป็นแบบก็คือตัวมันอะผมก็เลยจะได้เป็น เอ่อ cosmic แล้วก็เป็นทำสามดาวเรียบร้อยแล้วก็มี harmony สามทำให้ damage สามารถผ่าน content ต่างๆได้แต่จริงๆอ่ะ ผมว่ามันง่าย เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคนเล่นกันแรกๆเหมือนแต่ก่อนที่เราเล่นกันเนาะมัน เลเวลมันน้อยครับผมนะอ่า เลเวลมันน้อย พอเลเวลน้อยอ่ะ damage มันก็น้อยแต่เนี้ยถ้าคนมาเล่นใหม่อย่างเงี้ย เขาสามารถทำเลเวลให้ไปถึงร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบได้เงี้ยทีเนี้ย damage เขาก็เลยเยอะครับผมเลยใช่ไหม อย่างแต่ก่อนเราเลเวลน้อยเรา damage น้อยก็ลง raid คนเดียวลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ย คนก็สามารถลง raid คนเดียวได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า เลเวลมันเยอะผมและ damage มันเยอะ ไม่ต้องมานั่งฟาร์มหาของฟาร์มหา skin แรงๆแบบแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เอาง่ายดูจากตัวผมนี่แหละผมไม่ค่อยฟาร์มไม่ค่อยอะไรเนาะ ผมก็ยังสามารถสู้ได้อ่านั่นแหละ เพราะว่าเราเน้นแค่เรามีเราเปิดไข่เยอะเราก็ เรา เลเวลเต็ม อ่าเต็มตาม patch นั้น โอ้ ไหน ปึ๊บ ปึ๊บหมดยังวะ ตึบตึบตึบ ใกล้ละ เอ่อ เชนซอแล้วครับผม ไอหัวมีด กดพุ่งกดอะไรปะอ๋อลืมไป ไม่ได้เล่นนานนะผมเปิดไข่อย่างเดียวเนี่ย เหาะ เหาะ ไข่นี่ยังเปิดไม่หมดเลยเนี่ยนี่เหลือ ด่านไททันอีกยี่สิบแปดเนาะอันนี้สิบเอ็ด สุดท้ายครับผมไททัน จะได้ไปไหม ไททันมหึมาครับผม มันชื่ออะไรวะไอไททันมหึมา เป็นพระเอกอะ อามินอามินหรือเปล่าใช่ไหม เรียบร้อย นนนนนนปึ๊บปึ๊บป นี่ก็นี่ครับผม Finish Race ครับผมก็ขึ้นยานได้เลยไป ปั๊บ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  Race complete ทำ damage ไปเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าที เงินก็ไม่ได้ อ่ามาละ นี่แหละแชมเปี้ยน เอ๋อ Teleport Galaxy เอ่อก็น่าจะยานนี้เนาะ ต้องใช้เงิน สิบ เค แล้วก็มี สิบ เค พอดีแล้วผมน่าจะได้จากเมื่อกี้หรือเปล่า ไป โพ มาแล้วครับผมที่นี่ที่ไหนฉันเป็นใคร นี่เราก็มากาแล็กซี่สองแล้วนะครับผมแค่นี้เนาะก็คือการ ลง raid นั่นเองครับผมเป็น raid ของ การผ่านมากาแล็กซี่สองเนาะ อ๋อนี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นเมืองกลางเมืองหลักของกาแล็กซี่เออดูนี่ไงอ่านี่เนาะเป็น Champion Odyssey ครับผมก็เป็นเมืองหลัก เหมือนตัว Champion City นี่เนาะนี่ เป็นเมืองหลักตอนนี้เราก็อยู่กาแล็กซี่สองแล้วเขาก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตอนนี้มีหกนะครับผม นี่ ปึ๊บ เออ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 ออกไงอะ เออผมจะกลับไปตรงไหนนี่อ่ะ นี่ครับผม ก็มี reskin เดี๋ยวผมขอดู ตัวไหนอะตัวนี้อะ ตัวนี้ที่ผมยังไม่ได้ทำ เบอร์เกอร์ แอะ อะไรกันเนี่ย โอ้ไม่ออกเลยครับผมเนี่ย กระจอกมากเลยอะ โอ้ โอ้โห แค่นี้ก่อน <laughs> ใจแป้วเลย โอ้โห เออตัวนี้ลืมดูเลย ว่ามีอะไรใหม่มั่งครับผมก็ อ่านี่ Crimson Demon ครับผม แล้วก็บ็อกเซอร์ สองอันเนาะ Crimson Demon กับบ็อกเซอร์ที่มาใหม่เนาะ ส่วนพวกนี้ไม่มีอะไรใหม่นะครับผมเหมือนเดิม ก็คือเพิ่ม buff ดำมาอีกสองอันแล้วเราจะ ดูไม่ได้ปะ ว่าเป็นเช่นไรอ่ะ อืม ดูไม่ได้นะครับผมเนี่ย นี่เป็น talent อืม อ้าวแล้วผมไปกดทำไมอ่ะ คือตัวนี้มันยังไม่สามดาวไง มันลั่นนะผมมันลั่น เออ damage อะไรหายเลยนี่ แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน ลืมไปครับผมว่ามันมันเป็นสองดาวด้วยยังไงมันก็จะ ไม่เกินไปจากนั้น เออ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราไปกันที่ ด่านใหม่ อ่านี่ไง เนี่ยมันเป็นตัวแบบนี้ ใช้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ด เค เจ็ด เค ไว้ก่อนไททันมือถือมาโคตรเท่เลยว่ะ อยากได้จุงเบย teleport อ่ะ ดูสิ อ๋อ ก็คือเราได้ตัวนี้ด้วยนะครับผมแร่สีดำนี่เนาะ อ๋อ ก็คือเขา ถ้ากาแล็กซี่สองแล้วมันใช้แร่สีดำนี้ในการเปิดไข่เนี่ยเนี่ย แล้วก็นี่มีมาโก้อยู่ตรงนี้ เวท ใช้หนึ่งพันเดี๋ยวผมเปิดดิ เออตัวนี้ใส่ตัวก่อนก่อน ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก อีพิก เอาออกก่อนครับผมเพราะว่า เดี๋ยวเราจะไม่ได้ ปึ๊ก หนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้ย ทำไมมันเปิดน้อยจังอะ อ๋อตังหมดเออ มีบุ๊ก เอ่อโรบินแล้วก็ ตัวนี้ชื่ออะไรวะแฟนเพลงอ่ะ ก็ย่อยย่อย ตัวนี้ บุ๊ก เฮ้ยนี่ S มาวะ S มาวะย่อย ย่อยอ่าโอเค เอาไม่มี godly แล้วครับผมเนี่ยเนี่ย godly ไม่มีแล้วอะ หรือว่าเป็นแค่ด่าน กาแล็กซี่สอง ดู S เปิดมา ระดับ C damage หกสิบห้า หกสิบห้า M คิดดู แต่ก่อนเนี่ยทำตั้งนานกว่าจะ damage ห้า M แม่เออ อ้าว กดผิด ไปไหนอะตัวเราอะ โอเคก็แล้ว ผมจะใส่ตัว S อันนี้ นะฮะ ก็คลิปนี้น่าจะเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าดีกว่ามันจะยาวไปเนาะก็ เรามาดูเรื่อง quest ของด่าน มารินฟอร์ดกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้เราก็คืออัปเดตเรื่องของ เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็วิธีการมายัง Galaxy สอง ครับผมยังไงขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ